สวัสดีครับ กระผมนายดาราศักดิ์นพสถิตนะครับ วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายรายวิชา วิทยาการคำนวณ เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ เนื่องด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิด 2019 ได้ระบาดหนักในจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้การจัดการเรียนการสอนแบบ onsite ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบออนไลน์นะครับ ด้วยบริบทโรงเรียนชะอวดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ นักเรียนมีความหลากหลายนะครับ นักเรียนขาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ ขาดอินเทอร์เน็ต และในบางครั้งจะต้องช่วยเหลือผู้ปกครองในการทำงานบ้านทำให้การเรียนการสอนเป็นไปด้วยความลำบากนะครับ กระผมจึงนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Five Step ผสมผสานบูรณาการกับสื่อออนไลน์ต่างๆ ให้เหมาะกับบริบทของผู้เรียนนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมรับฟังจากคลิปดังต่อไปนี้ได้เลยครับ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Five Step นะครับในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ จะใช้เทคนิคทั้งหมด 5 ขั้นตอนคือขั้นตอนที่1 step ที่ 1 ก็คือ learning to question step ที่ 2 learning to search step ที่ 3 learning to construct step ที่ 4 learning to communicate และ step ที่ 5 learning to service นะครับในแนวคิดเชิงคำนวณใน step ที่1เนี่ย learning to question เนี่ยก็คือเน้นให้ผู้เรียนตั้งคำถาม มีความอยากรู้อยากเรียนนะครับ ผ่านตัวเกมนะครับ ใช้สื่อออนไลน์ก็คือ Line Google Meet Quizizz นะครับ Google Slide นะครับ ในกิจกรรมวันนี้ก็จะใช้ตัวของ สื่อตัวของ Quizizz นะครับตัวเกมเป็นตัวหลักในการตั้งคำถามเกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณ นักเรียนก็จะเข้ามาเล่นเกมนะครับ มีความสนุกสนาน เกิดความรู้ เกิดความอยากรู้อยากเรียนนะครับ ในเนื้อหาถัดไปว่าคำถามนี้จะตอบว่าอะไรนะครับปลุกเร้านะครับ ให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจอยากจะเรียนเนื้อหาถัดไปนะครับ ใน step ที่2นะครับสำหรับแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยใช้ learning to search learning to search คือให้นักเรียนเนี่ยศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนะครับตามแผนที่วางไว้ผ่านทางเว็บไซต์สื่อออนไลน์ก็คือ Google Site Google Meet Google Slide แล้วก็ YouTube นะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับในกิจกรรมนี้ก็นักเรียนก็จะใช้ ตัวหลักคือ YouTube ของ Krudarasak ซึ่งจะมีคลังของข้อมูลนะครับคลังของวิดีโอเยอะให้นักเรียนเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ มีตัวของ Google Site เว็บไซต์ประจำวิชาที่สรุปเอาไว้ให้นักเรียนเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้นะครับ นอกจากนี้ยังเติมเต็มด้วยหนังสือเรียนนะครับ ที่นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าหาคำตอบที่ข้อสงสัยได้นะครับ ใน step ที่3นะครับก็จะเป็น learning to construct นะครับ นักเรียนก็จะนำข้อมูลที่ได้มาอภิปรายร่วมกันนะครับ ผ่านทาง สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ สรุปเป็นแนวปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับ สรุปเป็นขั้นตอนผ่านทางสื่อออนไลน์คือ Padlet นะครับ Mentimeter นะครับ Google Doc Google Classroom นะครับ ในขั้นตอนนี้เขาก็จะลงมือปฏิบัตินะครับก็จะถามเป็นรายบุคคลไปนะครับ ว่านักเรียนศึกษามาแล้วข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้นะครับ ครูนะครับยังนำเสนอนะครับ ให้เขาลองตอบผ่านทาง Mentimeter นะครับเป็น choice แบบตัวเลือกนะครับทำให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการกล้าตอบนะครับ นอกจากนี้ยังใช้นะครับตัวของ Mentimeter นะครับในการปรึกษางานกลุ่มนะครับปรึกษาอาจจะผ่านไลน์ผ่านทางแชท Facebook นะครับแล้วก็นำข้อสรุปที่ได้มาตอบใน Padlet ได้นะครับ step ที่4นะครับก็คือ learning to communicate นะครับก็คือผู้เรียนนำชิ้นงานที่ได้นะครับมาเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับที่เขาสนใจนะครับใช้สื่อออนไลน์คือ Padlet นะครับ Mentimeter นะครับ Google Meet นะครับในกิจกรรมก็จะนักเรียนก็จะเอาข้อสรุปที่ได้เกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณนะครับมานำเสนอในรูปแบบของ Padlet นะครับก็จะได้นอกจากนี้ยังใช้ตัวของ Mentimeter นะครับในการสรุปนะครับสรุปว่า ตัวแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งปันชิ้นงานอันนี้ให้กับเพื่อนๆทั้งในและนอกห้องเรียนด้วยนะครับสำหรับ step ที่ 5 ก็จะเป็น learning to service ก็คือเน้นให้ผู้เรียนนำชิ้นงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเมินซึ่งกันและกันรวมทั้งวางแผนต่อยอดนะครับ จากความสนใจใช้สื่อออนไลน์ก็คือ YouTube นะครับ Facebook อันนี้ก็จะใช้ตัว Padlet เหมือนกันนะครับในการ ที่จะแชร์แบ่งปันนะครับชิ้นงานของเขานะครับให้กับเพื่อนและในและนอกห้องเรียนนะครับยังใช้ Facebook นะครับในการโพสต์นะครับโพสต์แบ่งปันนะครับชิ้นงานของตัวเองเนี่ย ในกลุ่มของ Facebook กลุ่มปิดของนักเรียนชั้นม.4 นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณเกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณลงไปนะครับนอกจากนั้นครูก็ยังนำผลงานของนักเรียนนะครับมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ประจำรายวิชานะครับทำให้ บุคคลภายนอกแล้วก็ใครที่สนใจเข้ามาชมผลงานของนักเรียนได้นะครับจุดที่สำคัญเลยนะครับในการจัดการเรียนการสอนของผมนะครับคือคลังวิดีโอช่อง Krudarasak นะครับมีคลังวิดีโอมากมายให้นักเรียนเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับพร้อมกันนั้นยังมีตัวของเว็บไซต์นะครับประจำรายวิชาทำให้นักเรียนสามารถเข้ามาอ่านเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับ